ໂອ້ ເຈົ້າກໍມາເຮັດນຳເພິ່ນເນາະ.
อืม
<laughs> ໂອ້ຍ ຮອດ 80 ແລ້ວບໍ່ຍາຍ?
บ่ฮ้อนฮอด
ບໍ່ທັນຮອດ ປ້າ ແຂງແຮງເນາະເຈົ້າເນາະ. <laughs> ແຂງແຮງອີ່ຫຼີ ເຈົ້ານີ້
ถ้ามันสิฮอดก็หยุดลงมาอีก
ຢຸດໄດ້ເນາະ.
หยุดได้แล้วก็บ่อยากให้มันฮอด แต่เขายังก็บ่ให้เขาเอิ้นวัยรุ่นอยู่เรื่อยๆ
ໂອ້ ອ່ະ ຮອດຕາຝັ່ງແລ້ວບັດນີ້ ຂາຍຫຍັງເນາະແມ່ຄ້ານ້ອຍນີ້ ຂາຍຫຍັງ?
หวาน
ນ້ຳຫວານ. ໂອ້ ນ້ຳຫວານ ນີ້ຂອງເຮົາຢາກໄດ້ນີ້ ຢູ່ຮ້ານນີ້ ໝາກຖົ່ວດິນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ບ້ານນາວາງໃຫຍ່ ເມືອງໜອງບົກ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ຄລິບນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປເລາະຕະຫຼາດນັດບ້ານດົງພ້າວເນາະ ເມືອງໄຊບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ມາຂ້າມເຮືອບັກ ຢູ່ບ້ານນາວາງໃຫຍ່ເນາະ. ເຮືອບັກກຳລັງຊິຂ້າມມາເນາະ ຢູ່ຝັ່ງເບື້ອງນັ້ນ ຢູ່ຝັ່ງບ້ານບຸ່ງ ຫຼືວ່າບ້ານສົມສະອາດ. ໂອ້ ນ້ຳເຊຂຶ້ນຂະໜາດ ນ້ຳຫາກະລົງ ເພາະວ່າຝົນບໍ່ຕົກໄດ້ 2-3 ວັນລະ. ຟ້າແດດມາໄດ້ 2-3 ມື້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດກໍຮ້ອນຂະໜາດ. ມາຂ້າມເຮືອບັກຢູ່ນາວາງໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ຈິງມີຫຼາຍບ່ອນ ຫາດຊຽງດີກໍມີ ຫາດຊາຍສູງກໍມີເນາະ. ຂ້າມໄປບ້ານໃດອ້າຍ? ຂ້າມໄປບ້ານໃດ?
ບ້ານນາວ
ມາໜອງບົກບໍ່?
ນາວ
ອໍ ມາວຽກຢູ່ໜອງບົກບໍ່? ແຕ່ຝັ່ງເຈື່ອນ ເຮືອບັກກຳລັງຂ້າມມາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຕາຝັ່ງເຈື່ອນຂະໜາດນະ ນ້ຳເຊຂຶ້ນສູງຫຼາຍເທົ່າໃດແຮ່ງເຈື່ອນ. ຝັ່ງນີ້ເປັນຝັ່ງບ້ານນາວາງໃຫຍ່ ນາວາງນ້ອຍຈະຢູ່ທາງລຸ່ມ ແລ້ວກໍນາວາງທົ່ງ ມີສາມນາວາງ. ອັນນີ້ເປັນສວນຂອງພີ່ນ້ອງຊາວບ້ານນາວາງໃຫຍ່ເນາະ. ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ໃຫຍ່ຂະໜາດ.
อ๋อสวนหน่อไม้ ลำใหญ่ซ้ำขาบ่ โอ้ ไม้ไผ่แคมเซ หลายขนาดนะ โอ้เดี๋ยวนี้แห้งใหญ่ บ่อนนี้แหละเขาเจ้ามาแสดง มุมเงาหรือว่ามาแสดงหนังเนาะ จากทีมงานยูนาสตูดิโอ จากหนังเรื่องอย่างรับซอนก็บ่จื่อบ้านบุงนาวางบ่ โอ้เรือบากใหญ่พอสมควรเนาะ สามารถขึ้นได้ทั้งรถใหญ่แล้วก็รถจักร รถจักรคันหนึ่งน่าจะประมาณ 15,000 กีบ รถใหญ่ย่านประมาณ 30จักหน่อย จึงสอบถามราคานำเขาเจ้าเติม พี่น้องทางฝั่งเมืองไชยบุรีสะหวันนะเขตเขาเจ้าก็มาเวียกมาการหลายได้มาทางหนองบกเนี่ย บางคนก็มาเลาะตลาดมาซื้อเครื่องเนาะ เพราะว่ามันไกลตัวเมืองหนองบก บ่อนนี้เป็นบ่อนลงของ รถเนาะ รถจักรรถใหญ่ ที่จริงมันตาฝั่งมันสูงกว่านี้เนาะ อันนี้น้ำขึ้นสูงหลายก็เลย จุตาฝั่งเลย อ่ะเรือบากมาละ คันเท่าไหร่ยาย คัน 15,000 โอ้เจ้าก็มาเฮ็ดน้ำเพิ่นเนาะ
อืม
<laughs> โอ้ยฮอด80แล้วบ่ยาย
บ่ฮ้อนฮอด
บ่ทันฮอดป๊าแข็งแรงเจ้าเนาะ <laughs> แข็งแรงอีหลีเจ้านี่
สิฮอดก็หยุดลงมาอีก
หยุดได้เนาะ
หยุดได้แล้วก็บ่อยากให้มันฮอด แต่ก็จักก็บ่ให้เขาเอิ้นวัยรุ่นอยู่เรื่อยๆ
โอ้
วัยรุ่น80
แข็งแรงแข็งแรงยาย
กินเบียร์บ่มียาอีก
เก็บโซ่อ่ะ 5,000 ไปกลับบ่15เที่ยวเดียวดิ
บ่แหละเออเที่ยวเดียว30
<laughs> โดย
ก็ยังขืนกว่านี้ไม่ได้พันล่องอีกละ
ผู้โดยสารหลายพอสมควรอยู่เนาะ บรรยากาศที่เรือบากข้ามน้ำเซบั้งไฟ บ้านนาวางใหญ่หาบ้านบุ่งหรือว่าบ้านสมสะอาด
ลายางไปน้ำย บ่ต้องให้ยาย่างมา จักอยู่บ่ จังว่าเอายามันต้องหรอป้าว่าเมื่อตะเวนว่ะ
สิฮอดฝั่ง บ้านสมสะอาดละ แป๊บเดียวประมาณ5 นาที
ป้าฮอดงานหนึ่งแล้วมันหายหนี เออ ก็ นี่หาเขาหลินน้ำคนแคบเซเขาบริยาแน่น้อยๆถึงก็ได้เออ
อือฮึ
อ่า เออเดี๋ยวจอดก่อน
จุ่มฮอดฝั่งแล้ว
เขา
อ่ะฮอดจากฝั่งแล้วบัดนี้ ฝั่งบ้านบุ่งหรือว่าบ้านสมสะอาดบ้านเดียวกันละพี่น้อง ได้ยินว่าแต่ก่อนชื่อบ้านบุ่งบ้านนี้ปัจจุบันนี้เพิ่นใส่ชื่อว่าบ้านสมสะอาด ขึ้นกับเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต บ้านนี้มีตลาดนัดนะ ตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอนเช้าวันอาทิตย์ เป็นบ้านใหญ่พอสมควร บรรยากาศดีเนาะในบ้านเพิ่นนี่ มีงัวควายเล็มหญ้าอยู่ตามแคมทาง ว่าเพิ่นเลี้ยงเนาะเพิ่นปล่อยไปมันก็ไปกินข้าว บรรยากาศในบ้านเพิ่นยังเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะ เยียบตามแคมเซนี่ก็สิมีหลายบ้านได้พี่น้องเอ้ย ขึ้นไปนี่ก็ มีบ้านใดเนี่ยกลางป่าหาดทรายสูง บึงเซ ตามที่บ่าวสอนชื่อได้เนาะ บ้านแก้งโพสี แล้วก็บ้านอื่นๆอีก เป็นบ้านใหญ่พอสมควรบ้านนี้ บ้านบุ่ง หรือว่าบ้านสมสะอาด
อยู่คนเดียวมาโดยตลอด บ่มีผัวกอดโสดจนฮอดหลักสามหลักสี่ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหัวใจเปี่ยวหาคู่บ่มีผัวเก่าทิ่มเฮาหลายปี เพิ่นไปมีเมียใหม่แต่โดน เว้า สู่ฟังอดีตหักน้อง เป็นสาวมือสองมีลูกติดอยู่นำหนึ่งคน คิดหลายอยู่เด้คันบุฟเฟ่ถึงพาบันดล หอบผัวใหม่มาให้อีกคน สิเริ่มต้นฮักกับคนใหม่ สิเอาผัวใหม่ กะยานเขาบ่ฮักลูกเขา ย่านเพิ่นตีลูกผัวเก่า หับคำเว้า ทนเจ็บบ่ได้ ผู้สาวลูกติด คิดหลายคันสิเอาผัวใหม่ ย่านพ่อเลี้ยงหากบ่จริงใจ น้องจึงได้ของสดมาโดน อยู่คนเดียวมาโดยตลอด อยากมีผัวกอด แต่คิดฮอดใจลูกของตน จะตัดสินใจ เอาผัวใหม่ในเมื่อพบคน หาก
ฮอดบ้านดงพ้าวแล้วพี่น้อง
อิงตน
ฮอดตลาดนัดแล้ว มีคนหลายอยู่บ่เนาะโอ้นี่ตลาดนัดเพิ่น โอ้คนบ่หลายปานใด
ขนมน่ะเอามาสิ
ขายดี โอ้มะม่วงหยังนี่ ทรงแซ่บแท้
ดีแซ่บแล้ว หวานหอม
มะม่วงหยังก็
แมน
มะม่วงหยัง
บ่จักสื่อเพิ่นเด้อ
ขายโลเท่าไหร่
สิเอาผัวใหม่
โอ้
กะย้านเขาบ่
ตลาดนัดดงพ้าวน้อยเนาะ
ย้านเพิ่น
คนยังบ่มาบ่
ยัง
โอ้เฮามาไวโพดล่ะจ้ะ
คนยังบ่มา
<laughs> คิดว่าคนสิมาไวคืออั่นตลาดอยู่ในเมืองอะ เท่าไหร่นี่
แผ่นละ 5,000แผ่นละ5,000กีบ
ขนมฮังผึ้ง วุ้นก็มีนะ
หุ้น
จีปาเต้บ่
นี่
เอาวุ้นแหน่
น้องอ้อเอ้ย
ถุงเท่าไหร่นี่
10,000กีบ
ถุง10,000มา ใส่ถุงถุงหนึ่ง10,000
นี่ก็ต่าง
ปกติคนหลายอยู่บ่เอื้อย
ก็หลายอยู่ตามตลาดน้อยละ
เฮาคิดว่า มาช้านะ คนยังบ่ทันมาเลาะเนาะ
ยัง
เออ
ข้ายังบ่มา จะไม่ข้ามา
ครบบ่10,000น่ะ
ท่านคือเองนะจ๊ะ
ขายหยังเนาะแม่ค้าน้อยน่ะ ขายหยัง
น้ำหวาน
<laughs> น้ำหวาน โอ้ น้ำหวาน มันร้อนเนาะ น้ำหวานมักแตง ขายจอกเท่าไหร่น้ำนี่
จอก10,000
เอามาจอกหนึ่งแฮ่งอากาศร้อนนี่ เอาน้ำหยังวะ เอาน้ำนี่น้ำนี่ก็
ชานม
ชานม ใส่กะทิขายไปไม่เรื่อยเนาะคักๆอากาศก็ร้อนขนาดมื้อนี้ จอก10,000อ่ะชิมเบิ่งดูเป็นจั่งใด <laughs> หวานอยู่บ่ โอ้คักๆชื่นใจ เข้ากับอากาศ นี่ของเราอยากได้นี่ อยู่ร้านนี้ <laughs> มักแตง ถุงเท่าไรพ่อค้า ถุง10,000มีแต่แนว10ได้
แตงถุง10,000กีบ
เข้าเรียบร้อย บ่เข้าก็ให้เข้า <laughs> ข้าวปุ้นก็10บ่
กระปุ่นก็10
โอ้มีแต่แนว10คักๆครั้งทำอิฐมาเลาะนี่ เคยขี่แต่รถกาย มื้อนี้ลองมาเบิ่ง สอง อ่ะนับเบิ่งดูแม่ค้า ครบบ่
ครบ
โอ้อากาศมื้อนี้ก็แดดคักขนาดเนาะ
แดดอันนี้ยัง
มาแต่ในเมืองบ่หรือว่าอยู่ในบ้านนี่
อยู่ในบ้าน
อยู่แต่ในเมืองไชยบุรี
อยู่ในบ้านนี่แหละ
อาหารทะเลก็มีนี่ ปลาหมึก โอ้ซี้นหมูแม่นบ่
แม่น
ซี้นหมูแช่แข็ง พี่ของแซ่บอยู่พี่ หมากองุ่น หมากถั่วดิน กุ้งก็มี โอ้ลูกชิ้นแต่แซ่บเนาะ <laughs> โอ้ปลาก็มีนี่ ปลาขาว ที่ของธรรมชาติ หมักถั่ว ทงเท่าใดหมักแตงนี่
10,000
ทง10,000
หลายเนาะ
หลายหลาย <laughs> สองเจ้าบ่
คนยังมา
บ่สองเจ้าบ่
บ่เจ้าเดียว
เจ้าเดียวหมักถั่วเด้มัดเท่าใด มัดละ5,000
กองโฟมเจ้าแหละ
ขายถูกเนาะมัด5,000ปลอดสารพิษเนาะ นี่มัด5,000นี่
กินโซ่เลย
<laughs> โอ้เพิ่นล้างน้ำมาเลยนี่
ปลอดสารพิษกินโซ่เลย
มาสองมัด
เก็บแล้วก็ละ
หมักแตงเขาเอาอยู่ห้านนั่นละ เอาหมักถั่วมาตำ
เขาสิมาบ่ หายได้
มาให้ได้ขอนั่งซื่อ
เลขสาม
5 โมงมาพอดีตลาดนี่เนาะ มาไวโพด ฮ้อนก็ฮ้อน
5 โมงพอดีแดดเบิด
อ๋อคิดว่า5 โมงคนสิหมดอ่ะนะ
บ่เขาจะเปิด
เพราะ แถวนี้ล่ะ
กลางเว้นมันฮ้อน
ตลาดในเมืองน่ะหาคนละบ่5 โมงละบ่มีคนละ
นี่เขาเปิดฮอดค่ำ
คักละคักละ เทื่อหน้าก่อนซะสิมา ค่ำๆจักหน่อย
คือเบิดหลายล้านตอนสิได้
เกิดหากะวางเครื่องวางของเลยก็ขายน้ำ เป็นตาแซ่บเนาะ
แซ่บ
โอ้ซื้อมื้อหน้าเด้อซื้อละ ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกก็มีนี่โอ้คักๆ น้ำหวาน ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกทงเท่าใด
10,000 จ้า
10,000อันนี้ก็10 มีกะทิ เอาสองถุงเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองแซ่บขึ้นไม่ค่ายแหละ
โอ้
ประทานใจเด้อ
โดยโดยลองซิมเบิ่งเอามาซิมเบิ่งทรงสิแซ่บอยู่แซ่บเนาะตลาดน้อยๆแต่ว่าของอยู่ของกินนี่หลายเนาะมันก็มีเนี่ยพืชผักก็มีผักกาดจองผักบงปลอดสารพิษเนาะ
ผักปลอดสารพิษซื้อสเบะในโลก
โดยมักเล่นทงเท่าไหร่
10,000
ทง10,000ฮะทงหนึ่งไม่ใส่ตำมักเอาบ่เอาแต่มักเล่นฮะ
เอาแต่มักเล่นมา
โดยเอามาใส่ตำมันมักทั่วผักบงกับปูเองบ่
ซื้อเขาเจ้าลูก
อ๋อ
แล้วมีทงเงินก่อน
ทางเส้นนี้แม่นลัดเข้าไปบ้านมักนาวใต้นาวเหนือออกสู่ตัวเมืองไซบุรีหรือว่าออกไปสู่ทางเลขที่13ใต้เนาะผู้สาวขับรถไถบรรยากาศตลาดนัดบ้านดงพ้าวเมืองไซบุรีตลาดบ่ใหญ่พอปานใดแต่ว่าอาหารการกินนี่หลายเนาะมาเลาะมาเที่ยวได้เปิดทุกๆตอนแลงวันพฤหัสและอีกมื้อหนึ่งเนาะเพิ่นเปิดทุกๆตอนแลงวันพฤหัสกับตอนแลงวันจันทร์เนาะอาทิตย์หนึ่งสองมื้อเขตนี้ก็สิมีบ้านสมสะอาดบ้านดงพ้าวดงพังเผาอีกวะดงเผาบ้านมักนาวใต้นาวเหนือบ้านใกล้กันนะสิพาพี่น้องขี่รถเลาะเบิ่งบ้านดงพ้าวน้อยหนึงเนาะถือว่าคักหลายเนาะตลาดนัดบ้านดงพ้าวพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดนัดชนบทเนาะมีอาหารทั่วไปมีทั้งซี้นปลาอาหารทะเลพืชผักจากธรรมชาติเนาะของส้มของหวานมีหมดมาเลาะมาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ยผู้ใดมักบรรยากาศตลาดนัดแบบบ้านๆเนาะส่วนตัวบ่าวสอนนี่มักหลายเนาะเพราะว่าจะได้เห็นถึงการใช้ชีวิตเนาะการดำรงชีวิตของพี่น้องอยู่เขตชนบทเห็นการค้าการขายก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่พอสมควรเนาะบ้านดงพ้าวนี่มีฮอดปั๊มน้ำมันพอได้ ตลาดละแม่นตั้งอยู่หัวบ้าน อันนี้แม่นใจกลางบ้านของเพิ่นเนาะ แต่นี้หาบ้านบางนาวกับบ่ไกลพอบ้านใด ประมาณ 3-4 กิโลเมตร เส้นทางเส้นนี้เนาะบ่าวสอนก็เที่ยวเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าบ่เคยมาเลาะตลาดนัดจักเทื่อเพราะว่าบ่มีเวลาเนาะ มื้อนี้มีเวลามีโอกาสก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเราได้เบิ่งได้ชมกัน เสียดายบ่าวสอนมาไวเพราะคิดว่าตลาดสิวาย ก่อน ประมาณ5 โมงพอดีมาเลาะ คนก็สิหลายอันนี้คนยังบ่ทันได้มาเลาะมาซื้อเครื่องซ้ำเนาะมีแต่แม่ค้ามาวาง เครื่องขายก่อน บางแม่ค้าก็ยังพอได้ จัด โต๊ะจัดร้านซ้ำ อยู่ใจกลางบ้านเพิ่นยังมีร้านค้าอีกได้เนาะ มีร้านค้าใหญ่ ขายเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ทั่วไป มื้อนี้แดดกล้าอีหลีพี่น้องเอ้ย ทั้งร้อนทั้ง เหงื่อออกเนาะ ปานฤดูร้อน บ่คือฤดูฝนเลย ร้อนแท้ร้อนว่า ตลาดเพิ่นก็ติดอยู่แคมทางเด้อพี่น้อง แคมทางไปบ้านสมสะอาด หรือว่าไปทางบ้าน นาเชียงคานไปทางบ้านกลางโพสี ไปทางบ้านกลางป่า โอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้บ่าวสอน ขอขอบใจ พ่อแม่พี่น้องหมดทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของ บ่าวสอนมื้อนี้เนาะ มาฮอดนี้ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงโชคหาเงินคำร่ำรวย สบายดี